รุก Channel สู้ด้วยกล สู้ด้วยใจนักกีฬา ใช้ปัญญาเป็นกำลังคาดหวังผล ม้าเรือโคนเม็ดเบี้ยผูกแยบยล ชวนทุกคนล้อมวงโขกหมากรุกไทย สวัสดีพี่น้องนักโขกหมากรุกทุกท่านครับ ต้อนรับเข้าสู่รุก Channel นำแต้ม เอ ไอ มาฝากกันอีกแล้วครับในวันนี้ ขาว เอ ไอ แดงผู้เล่น PlayOK เอาละไม่พูดพร่ำทำเพลงเยอะครับ เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูแต้มบุกใน อี พี นี้พร้อมๆกันเลยดีกว่าครับ ดูว่าจะสนุกแค่ไหนครับ คู่นี้ รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษา แม่ไม้หมากรุกไทยกัน ดูว่าจะใช้ทรงไหนครับ สู้กัน เอ ไอ เปิดเบี้ยคู่ซ้ายยันเบี้ยคู่ขวาไปเลย อ่า โอ้โห ใจร้อนครับ เอ ไอ นี่กินก่อนเลย เอ ไอ น่าจะเปิดโหมดสังหาร ต้องใช้ม้าผูก เอ ไอ ประเดิมก่อนเลยปีกซ้าย กิน อ่า โยกมาตีปีกขวาอีก อ้าว โอ้โห เอาแล้วครับ เอ ไอ บุกจัด อ่ะ งัดไว้ก่อน ใจเย็นๆ เอ ไอ เปิดแต้มนี้สิ โอ้โห แต้มจัดจริงๆครับ เอาละ ขุนผูกยังเหนียวอยู่ เอ ไอ โอ้โห อย่างนี้เรียกว่าเหนียวเหรอแอด โอ้โห เสียบสีข้างขุนแดงเข้าไปหนึ่งที กินเลยครับผม มาสับเข้ามา โอ้โห สับสวนไปเลยครับ ดอกนี้ โอ้โห ขุนปาดเลือดเลย ดอกนี้อารมณ์ครับผม โอ้โห แต้มจัดครับ เอาอีกแล้วครับผม ขยกมาขึ้นมาลุก อื้อหือ จังหวะนี้อ่ะ หลบมานี่ มาอยู่ชายแดนดูว่าจะปลอดภัยไหม แต่ม้าเสร็จไปตัวหนึ่ง โครงสร้างนี่ โอ้โห เอ ไอ เล่นม้าซ้าย ร้ายกาจจริงๆครับ อ่ะ กินตัดทำลายโครงสร้างอีกแล้ว มีอะไรช็อตนี้ เดี๋ยวเรามาดูกัน เชื่อว่า เอฟ ซี เอ ไอ แล้วก็ผู้เล่นที่มีความชำนาญคงจะเห็นแต้ม เอ ไอ ครับ เอ ไอ กินตัดโคนเลย เปี้ยงก็ว่า โอ้โห ชัดเจน กิน จังหวะนี้โอ้โหเก็บม้าไว้ให้เม็ด หลุดเลยหมากแดงโอ้โห แล้วแต้มไม่น้อยซะด้วยครับสำหรับคู่ต่อสู้ เอา ใช้เบี้ยยันไว้ก่อน เรือผูกม้า จะอยู่ไหม เอ ไอ เสริมเรืออีกลำหนึ่ง อ่ะดันโคนมาช่วย เอ ไอ ว่าไง เอ ไอ เปิดแต้มนี้เปี้ยงเข้าให้โอ้โหจุกเลย คู่ต่อสู้ในกระดานนี้ อ่ากินครับอ่ะเอาเบี้ยก็ยังดีครับผม อ่าดูครับเนี่ย เอาเบี้ยแลกม้ากันไป ลุกลบอ่ะ โอ้โหเติมเรือไปอีกลำ โคนกลายเป็นจุดอ่อนทำยังไงดีช็อตนี้ ผู้เล่น PlayOK เลือกแลกหมัดเลย แล้วก็กินนะครับผม อ่า หนึ่งแลกสอง กิน ลุก โอ้โหดูครับหลบไปตาไหนดีเนี่ย ตัดสินใจหลบมาตำแหน่งนี้โอ้โห หลบมาเข้าทางหมัดเลยครับผู้เล่น PlayOK ก็น็อกคาที่แล้วผม ฟาดทำลุก คาดขุนแดงไปณตำแหน่งนี้ครับทุกคนโอ้โหดุเดือดจริงๆครับก็รับชมเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษากลยุทธ์หมากรุกไทยกัน มาสายนี้ร้ายกาจจริงๆครับ ถ้ารับไม่ดีนี่อาจจะเมายกแผงเหมือนในกระดานนี้ได้ก็รับชมเพื่อเป็น แนวทางกันต้องขอขอบคุณผู้เล่น PlayOK ทุกท่านและขอขอบคุณผู้พัฒนาโปรแกรม เอ ไอ ครับชื่นชอบกดไลค์ถูกใจกดแชร์เป็นแฟนพันธุ์แท้กดติดตามเจอกันในกระดานหน้าครับสหายนักหกทุกท่าน